ตื่นมาน้องเรื่องนี้
เออวันนี้วันนี้เอาคลิปตอนกลางคืน
เอามาจะมาที่ไหนไปแล้ว
นะ เมื่อกี้นี่แปลว่าอัดคลิป
อัดเล่นไปเลยไม่ต้องไปกดลงคลิปหรอก
เออ เออจุ
ขามัน กลัวอะไร
เออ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 ระวังขึ้นมาให้ดี
พวกนี้ไม่มีใครอัดนะ
เออโหไปน้ำกันนี่เรา
ยังไม่ ยังไม่หมดเลยดิ
หมูที่นอนทำไมได้ตรงนี้ไม่
เขาตัดคลิปเราไม่เขาตัดคลิป
ไม่ ไม่
เออตัดคลิปเหรอ
อาจจะหลับ
อัดคลิปต่อ
อ๋อจะหลับอ่ะ
มาอัดคลิปต่อไหมพี่ใหม่ตามพี่มาเดี๋ยว
เอา
ตาน้องให้น้องเล่นก่อน
เออ
อืมเราตัดคลิปทีหลังเอามา
ขอ ไม่ตายแล้วอ่ะ
เอาไม้เลือดหมดไม้ต้อง
อันน่ะ มามาคนนี้ตายเลยไหม
ไหน
ตายเดียว
ไหนไหนจังวะ
ไหน
โอ้โห
จะปีกว่าที่อะไรนะ ฮะ รู้สึกป่ะ
มาต้องบอกสินะไม้จะตามกูเอาบอกบอกบอกดีเออเท่าไหร่นะ
โอ้เรามาจากไอ้นี่เลยอ่ะ
อ่า
เออ เออ
เออจริงไอตัวเล็กจัดการมัน
ไอ้เด็กตัน เลยสุดขั้น อ่ะ
เจแทนตบ
ทำไมพี่ไม่อัดคลิปอ่ะ
อัดอยู่อ่ะ
เหรอ
อ่ะ
โอ้โห
ถ้ารู้มั้ง
ขึ้นได้แล้วเออ ไอ้โก้ไอ้โง่
ตามไม้เล่นแล้วไปอัดเองพี่หน่อยไม่ได้ตรงไม่ได้ตัดแล้วด้วย
เออ
เอาไม้จบก็พอแล้วตรง
เออเออ
ขี้เกียจอัดเยอะ หรือว่าพี่ใหม่เล่นอีกตาหนึ่งพอไหม
เออ
เล่นตาหนึ่งพอนะจะได้เลิกอัดแก๊ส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 
เออ เออเออ จะมาแล้วเออ เออ เฮ้ยไอ้พวกแค่ท่านทั้งหลายทะเลมาเตอร์
เดี๋ยวท่าน เลือดดาบมันเยอะเลยอะดูดิ
เออตัวโอ้โห
เออ ไม่เป็นว่า
เออ เออ
เราจะโต
เออ
โดโด
เออ อืม
เยว ไม่รู้เขาจะใครจะยินเสียงคลิปอะนะ อัดเพลงอยู่
ตัน
โซ เยวมาค่ะมาค่ะ
เออ เออเออ
ไม่ใส่แว่น
เออฮะ
ครับครับครับอย่าเพิ่ง
เออ
นะทำไมไม่ใส่แว่น
ไอ้เออ
มันจะเล่นตัวโหดดิดิม
เออเออ เออ โอ้โห
กระดาษ พูดยาย
เออ
อืม
เออ
เย่จบละไม้ละตาใหม่
กี่นาที
รับได้สองนาที
ได้
ได้สองตามาเอ
เกต เก่ง
มาเก่ง
อืม
ไม่เก่งกระจอก ไอ้กาเจีย ระดับเป็นเดียวพอพี่ใหม่สายโหดอยู่แล้ว พวกเรามาเป็นสายโหดโหด เออพีกริยา อาปริญญาอาปริญญา
ติ๊ก ติ๊กติ๊กติ๊ก
ปาปริญญา ปาปริญญา
พี่ไม้แผงมาเข้ามาให้หน่อยเดี๋ยว
ปาปริญญา ปาปริญญา เคยเห็นเปล่านะปาปริญญาผมก็เคยใช่เคยเห็นเหมือนกัน ฮึบเยี่ยข้าได้ราคาที่ท่านชิง ไอ้น้องชาย
เขาคือหัวพิชิตนะเว้ย
ไอ้น้อง
ไอตัวมันหัวกะทิเดี๋ยวตัวเราไม่ได้หัวกะทิหรอก
เออหัวกะทิจะใจรีไวอะรีไวรีไวอันดามันอะรีไวอันดาแมนนี่หว่าหรือไปรีไวอันดาแมนแล้วก็มันมิสอันดาแมน
ใช่ เออ
หรืออันดามันก็ไม่รู้เรียกไปเรียกไปเถอะนะ
อันนาแมนคืออะไรวะ
อันดาแมนก็คือชื่อของมิสะกับรีไวพี่น้องกัน ดู
เพราะผมดำเหมือนกัน
น่าจะงั้นอะแล้วทำไมเอเลนมันถึงไม่ได้อยู่ในนั้นอะ ถ้าเอเลนก็ผมดำไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เอเลนก็ผมดำไม่ใช่เหรอ
เอาก็มันไม่ใช่อ่ะ
อย่าเถียงค่ะพี่ใหญ่ผู้รู้ทุกอย่างแล้วทุกเรื่องในเอเดนอันดามัน เกิดมาคีดีเอกโบทาระ
ก็ก็ก็ไอ้น้ำมันจะมีผมออกมานิดหน่อยแต่ไอ้เล็บไม่มีอ่ะแต่มิสายังมีเล็บผู้หญิง
สามสิบ ได้แรง
อันนี้นี่ใส่แว่น
เลย
หัด
ก็เลยเป็น
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
หัดไปตัดแว่นอย่างนั้นนะมืออ่ะนิสัยอ่ะ
เมื่อกี้ผมโชว์โหด
เอาเป็นอัพใส่นี่กันเดี๋ยวอัพแก๊สดีกว่า
เดี๋ยวเหอะ
เฮ้ยพี่เอากับ
อัพแก๊ส
ดู
ขอ
เพชร
ได้ไงแว่น
จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอชอบกดไลค์บ้าง